โหจัดเองอะไรเองดอกไม้สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมสวนพี่คมขำนะคะ พี่คมขำจัดดอกไม้ได้สวยมากค่ะ อาหารหูอาหารตาเพียบเลย ดูค่ะ จัดอย่างเป็นระเบียบนะคะ
El, plåt, bilar.
นี่ค่ะ จัดอย่างเป็นระเบียบมากเลยค่ะ สวยค่ะ
Mycket som helst.
เห็นแล้วชื่นตานะคะ ชื่นตาชื่นใจ
Lugna ner.
นี่จ้า โอ้โห มีทั้งอาหารตา อาหารปาก อาหารท้องนะจ๊ะ โอ้โห นี่พันธุ์อะไรคะพี่คมขำ
อันไหนดอกไม้เหรอ
เอ่อ ดาวดอกไม้ดาวเรือง แต่มะเขือเทศ
มะเขือเทศหลากหลายสายพันธุ์
โอ้โห ค็อกเทลเลยนะเนี่ย
เออไอ้ลูกเนี่ยน่ารักดีเนี่ย
อันไหนคะ
เนี่ยเนี่ย เห็นไหม
เอ๊ะ ลูกอะไรคะ
ลูกอะไรบ้านเราก็มีอ่ะเนี่ย
เอ๊ะ หนูรู้สึกว่าหนูก็ปลูกอยู่นะ แต่ว่าใช่ใช่ใช่ หนูปลูกอยู่จ้ะ เออ มันเป็นชื่อภาษาสแวนน่ะ
อืม
หนูปลูกอยู่จ้ะ
อืมจ้ะ
เออ เวลาสุกแล้วเขาจะเป็นเหลืองๆ
เออว่ะ
ก็แพงอยู่นะ
เอออันนี้มันใกล้น้ำมันก็
อยู่ อยู่ในห้างแพง โอ้โห นี่ค่ะ สวน สวนพี่ค่ะ <laughs> อลังการงานสร้างนะคะ เป็นทั้งอาหารหู อาหารตา อาหารปาก แล้วก็สวยงามมากค่ะ ดู สวยงามมาก ยอม ยอมใจ พี่คมขำทำงานไหมคะ
ทำจ้ะ
ทำงานด้วย ดูแลสวนด้วย
จ้ะ จะทำงาน เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเวลา
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเวลา แถมต้องดูแล เอ่อ พี่ พี่คมขำ เอ่อ ทำ เอ่อ เกี่ยวกับ ไทยเฟรนนิ่งด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะสมาคมวัดจ้ะ
สมาคมวัดที่ ที่สวีเดนนะคะ
โบสถ์
เอ่อ ออกกล้องได้ไหมคะ <laughs> อันนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่คมขำสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เอ่อ เป็น หัวหน้างาน เป็นคนก่อตั้งสมาคมวัด วัดไทยเราเนี่ยนะคะ ถ้ามีอยากทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับวัดไทย พี่เขาก็จะทำเร็วๆนี้ก็จะมีงานวันแม่นะคะ วันที่สิบสามนะคะ นี่ดู อลังการงานสร้าง เอาไปขายวัน เอ่อ วันที่สิบสามด้วยหรือเปล่าคะพี่
ไม่หรอกไม่ทัน <laughs> จะทันจะทันงานออกพรรษานู่นแหละถ้าจะเอาไปใส่ส้มตำงานวัดนะนะ
ไม่ทันนะ จ้า จ้าจ้า
จ้ะ
สวยมากค่ะทุกคน เดินดู
จ้ะ
นี่จ้า จัดได้เก่งมากค่ะ อันนี้อะไรคะมุม โอ้โห ดูมุมนี้ค่ะ
อ่าน้ำเต้า
น้ำเต้าไทยเหรอคะ
ซื้อเมล็ดพันธุ์ที่นี่จ้ะ
ซื้อเมล็ดพันธุ์ที่นี่
ค่ะก็เลยไม่
กำลังออกดอก
ค่ะไม่รู้จะทันได้กินหรือเปล่า
แต่ก็ได้ดูดอกนะคะ <laughs> ไม่ได้
มี มีลูกเล็กๆอยู่
มีลูกเล็กๆแล้วใช่ไหม
อ่าปีนี้ครั้งปีแรกอะนะที่ที่เราปลูกข้างนอกลองดู เพราะว่ามุมนี้มันเป็นมีผนังก็ช่วยกำบังช่วยให้ความอบอุ่นได้แล้วก็แสงแดดตอนบ่ายค่ะ
อ๋อ นี่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ลูกก็จะยาวๆเนี่ยค่ะนะ
จ้ะ สวยนะคะสวย
แต่ แต่ปีที่แล้วเนี่ยปลูกในบ้านปลูกผักก็ได้กินอยู่
ปลูกในบ้านมีอีกเหรอคะเนี่ย โอ้โห
แต่ปีนี้ในบ้านปลูกผักกลับไม่ได้ <laughs> เพิ่งจะลูกเล็กเหมือนกันสองลูก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวปีนี้มันค่อนข้างที่จะ
อากาศเย็น
อากาศแปลกๆ
จ้ะ
เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวลูกเห็บนะคะ
จ้ะ
นี่จ้ะ เป็นทั้งมุมจิบกาแฟนั่งเล่น มุมพักผ่อน แล้วก็เก็บของกินได้นะคะ ไปต่อค่ะ โอ้โห
จริงๆที่จะพามาดูวันนี้ก็คือจะกู้กระเทียม
จะกู้กระเทียมตัวตรงไหนคะ
นู่นนู่น
อู้ยนู่น
แต่ตรงนั้นก็มีข้าวโพดมีฟักทองอยู่มุมนู้น
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูค่ะ
ตรงเนิน
ค่ะ
กระเทียมอยู่
อันนี้ก็เป็นบ้านปลูกผักนะคะเอาไว้เพาะ
ค่ะ
อันนี้มีอะไรมั้งคะเนี่ย
อ่า เดี๋ยวจะให้ดู อย่างว่าเราปีนี้ไม่มีเวลาแล้วก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดูจ้า
เออ ผลผลิตไม่ค่อยจะได้เหมือนปีที่แล้วเท่าไหร่
อืม
น่าแตงแตงไทยแตงกวานะลูกที่อยู่ติดกระดินนั่นน่ะ
อืม เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ
กรอบกรอบ
มีใบแมงลักนะจ๊ะเพื่อนๆ
ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยครัวไทยบ้านเรา
ไม่งาม
นี่ก็ถือว่างามนะ เพราะว่าของนู่นนี่แย่มากเลย
ค่ะ
แล้วก็น้ำเต้านะ
นี่น้ำเต้านี่สองลูกอย่างนี้
นี่จ้า ได้กินอยู่เด้อ
ลูกยาว
ได้กินอยู่เด้อ ดูจ้ะ โอ้ อันนี้อะไรคะ
ๆผักปลังจ้ะ
ผักบังของไทยลูก ของไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้
ก็ไม่รู้เราซื้อเมล็ดพันธุ์ที่นี่นะ
จ้า นุ่นก็ไม่ค่อยรู้จักผักเท่าไหร่ แต่ว่าโอ้ก็สีสวย สีสันได้ค่ะ มาดูมันคือไอ้แตงกวาบ้านเรา แตงกวาขน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เขาเรียกแตงกวาแตงไทยเขา
แตงกวาแตงไทยเหรอคะ
แต่ครึ่งครึ่งกลางกลางๆเขาบอกคือไม่รูน
<laughs> นี่นะจ๊ะ กรึกมีลูนอ๋อแตงกวาแตงกวาแตงไทยนะจ๊ะ
คือไม่รูน ค่ะ
นี่จ้ะ ขนเขาก็จะเยอะหน่อยเนาะ
ค่ะ
ขนเขาก็จะเยอะหน่อย
ปีนี้ลองปลูกแตงกวาลูกยาวของ
ของฝรั่ง
อาร์อาร์เมเนียเนี่ยเขาเรียกอาร์เมเนียเนี่ย อ่าจะเป็นคล้ายๆอ่า แตงกวาแตง
เออ
ไทยเหมือนกันนี่นี่อยู่นี่
ตัวนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ใช่มันจะออกขาวๆ มองไม่ค่อยเห็นมั้ง อืม
แสงแสงสะท้อน แต่เป็นพันธุ์พันธุ์สีขาวนะคะ
ค่ะ ค่ะขาว
ก็โอก็โอเคอยู่นะ
เขียว ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ปลูกยากนิดนึงแต่ข้างนอกเหมือนเขาจะออกดอกเยอะกว่า
จ้ะ
แต่ก็อย่างว่าแตงกวาก็ชอบร้อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ในแวคฮูดจะจะโตไวกว่า
ค่ะ
นี่จ้ะ อันนี้พันธุ์พันธุ์ของที่นี่หรือเปล่าคะ
จ้ะ
ดู
ก็สลังเกิดกะพันลูกเล็กกันนะลูกสั้นลูกยาวอะเก็บกินเรื่อยอยู่ลูกยาวนั่นน่ะ
จ้า นี่นะคะ
อ่ะ
มีทั้งยาวทั้งสั้นนะเพื่อนๆ กล้องยังเต็มอยู่เลย นี่จ้า
อืม
โอ้ อันนี้ ที่บ้านนุ่นก็ไม่ติดเป็นดอกมาก็ตาย
จ้ะ แต่นี่ก็ได้กินบ้างอยู่เก็บกินอยู่แต่ก็เป็นอย่างนี้แหละมันไม่ค่อยติด
จ้ะ ไม่ค่อยติดเนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยจ้ะ
แต่ข้างนอกก็ปลูกเหมือนกันนะนี่ลองปลูกทั้งข้างในข้างนอกพ่อยังไม่เคยลอง
ค่ะทดทดลองนะคะเพื่อนๆมีผักปัง นะคะโหระพาใบนางรักนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ข้างนอกก็ยังไม่วายนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ ปลูกข้าวนิดหน่อย
ตลกสงสารข้าวโดนฝนวันนั้นน้ำนองเลย
<laughs> อ่า อ๋อ ตู้นี้อะไรคะเนี่ย
อ่ามะระ
มะระ
ถั่วฝักยาว
นี่นะคะ เข้าไปชมค่ะ โอ้
รกมาก
วัชพืชเห็นไหมคะ นี่คือคนทำสวนจริงๆนะ วัชพืชเก็บหมดนะจ๊ะข้างล่างสะอาดสะอ้านนะคะ เข้ามาแล้วก็แบบ คือ มันสบายตานะคะ มันสบายตา ดูค่ะ อันที่อันนี้เป็นทั้งมะระเป็นทั้งเอ่อ ซุ้มถั่วฝักยาวนะคะ ของนุ่นออกดอกแต่ยังไม่เนี่ยประมาณนี้เลย ติดดอกติดอะไรประมาณเนี้ย
ถั่วใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่ออกฝัก
อันนี้มีฝักเลยเห็นไหม นี่นะ
อืมโอ้นู่นนู่นค่ะ ไปดู
จริงๆอันนี้รอบสองนะรอบแรกเก็บไปแล้ว
รอบแรกเก็บไปแล้วนี่นะจ๊ะ นี่ที่บ้านก็คงจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขาเออ เขาเพิ่งจะออกดอก ปลูกช้ามากปีนี้จ้ะ พี่ก็บอกรอบสองนะ ของตัวเองยังไม่ได้กินเลย อันนี้ก็ปลูกไม่ยังไม่ลิกนะไออะไรนะ
ผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะลองใหม่นะ ลองปลูกในบ้านดู นี่จ้ะ โอ้ยปลูก
มะระซื้อซื้อเมล็ดพันธุ์ตอนแรกว่า
โอ้ยนี่เพื่อนๆ ได้กินแล้วนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยซอซอสะพ้ายเกาหลีสองอะนี่ ปลูกผักได้กินแบบนี่อย่างนี้แล้วค่ะ นี่จ้า เยอะมากนะคะเพื่อนๆ ได้กินแล้ว <laughs> ปลูกมาละเป็นหน่วยเลย แป๊บหนึ่งนี่จ้ะ เห็นกันไหม นี่นี่นี่มีพอได้กินแบ่งปันนะคะ แล้วก็มีขายนิดหน่อยเนาะถ้าเกิดมีพอ
ปีนี้ไม่มีขาย
ปีนี้ไม่มีขายเลยพี่เขาบอกขนาดไม่มีขายนะนี่
ปีที่แล้วได้ขายเอาเงินถวายวัดอยู่
ค่ะค่ะ นี่นะคะ มีอาหารตาอาหารปากก็ต้องมีนี่ค่ะ มีตาด้วย อันนี้พันธุ์อะไรคะพี่นุ่นนุ่นว่าจะซื้อมาปลูกปีหน้า
ไหนอ่าลูกแพทเนี่ยนะ
เอ่อถั่วลันเตาที่เป็นเอ่อหลากสีเนี่ยค่ะ
ซื้อจากเอลีเดนก็
มันกินได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่มีไม่ไม่ได้
ไม่มีฝักใช่ไหม
มีอยู่เราเก็บเก็บเมล็ดพันธุ์ได้อยู่
อ๋อแต่มาแต่ว่าฝักผัดไม่ได้ฮะ
ปล่อยให้เขาสุก ไม่ไม่
หรือไงหรือไม่เคยกิน
ไม่เคยกินคิดว่าไม่น่าจะใช่ <laughs> ไม่น่าจะกินได้
เอ่อปลูกเอาดอกปลูกเอาสีเฉยๆบ้างกันเถอะ
ค่ะค่ะ ถ้าเป็นพันธุ์ที่กินมันก็เฉพาะของมัน
อืม อืมอืมโอเคค่ะ ยอดเขาก็น่าจะหน้าหม่ำอะ <laughs> แต่อันเนี้ยนุ่นถูกใจมากเลยทำไมปลูกได้อวบอย่างงี้พี่ นี่
ค่ะอันนี้
เออเอาหัวใหญ่มาปลูกหรือว่ายังไงคะ
ไม่อันนี้ปลูกจากเมล็ด
ปลูกจากเมล็ด
อันนี้อันนี้พันธุ์กินใบอะนะ
พันธุ์กิน
อันนี้มาดูมาดูตรงนี้จะบอก อันนี้ซื้อเมล็ดจากเมืองไทยซึ่งเขาบอกว่าเป็นหอมต้นหอมไทยอะนะ
จ้ะ
แต่ดูสิทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้ดูเพื่อนๆอันนี้เมล็ดจากไทยจ้า
ปลูก ใช่เมล็ดเออซื้อเมล็ดเป็นซองมาค่ะ
อืม
อันนี้ของที่นี่
นี่เพาะจากเมล็ด
ใช่
ก็คือเพาะเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วค่อยเอามาลงทีละทีละต้นทีละต้นใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้ก็หอมแดงค่ะก็เป็น เพาะจากเมล็ดเหมือนกัน
โอ้โห เพาะจากเมล็ดนะคะเนี่ย
ค่ะ นูน มันจะเป็นหอมแขกหัวยาวๆเห็นไหม
ใช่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 
นั่นแหละค่ะเพาะจากเมล็ด
โอ้
ค่ะ
ผัดได้แล้วนะเนี่ย
แต่ตัวนี้ อันนี้ซื้อให้เพื่อนตอนแรกเป็นหัวเล็กๆเพื่อนก็บอกเขามีแล้วเขาก็บอกให้ลงเองก็เลยปลูกอันนี้
ของนุ่นปลูกไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
อันนี้ซื้อหัวมาแล้วนะหัวเล็กๆอ่ะ
จ้ะ
จ้ะ
ของนุ่นปลูกไม่ใหญ่ขนาดนี้ อยากให้มันใหญ่ขนาดนี้แต่ว่ามัน มันไม่มันมันไม่ใหญ่อ่ะ มันจะอวบนิดนึงแล้วก็ขึ้นดอกเลย
ค่ะ อ๋อถ้าขึ้นดอกก็นั่นแหละมันเอ่อเขาเรียกอะไรมัน
ดิน หรือเปล่า
เขาเรียกสเตรส
อืม
มันเกิดอาการแบบ
ออกดอกไว
ใช่อืม
อันนี้คือ
อาจจะอากาศเย็นหรือปุ๋ยไม่พอหรืออะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นี่จ้ามาดูมุมนี้ <laughs> อาหารตาจ้าเพื่อนๆจ๋า
อันนี้แปลงจะปลูกผักไอ้ผักกาดก็ยังไม่ได้ลง <laughs> ถ้าที่เพาะไว้นะไม่ยังไม่ได้ลง
<laughs> ทันไหมคะ ทันไหม ยังได้อีกเดือนหนึ่งอยู่เนาะ
ก็ได้ได้อยู่มันชอบอากาศเย็น
นี่จ้าเพื่อนๆ ผักนี้ปีหน้านุ่นว่านุ่นจะปลูกสักสองต้นอยู่นะ <laughs> ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆนุ่นอยากปลูก
กินกินอร่อยนะ
เห็นใครๆเขาก็พูดอย่างนั้นค่ะ
ไอ้ คะน้าไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่า จริงๆจะต้องเอาเอาตะข่ายมา ป้องกันแมลงอะนะ
ค่ะ
แต่ปีนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ทัน มันสาย
โอ้ผักเคล
เนี่ยผีเสื้อผีเสื้อมันจะมาไข่ใส่
เอ่อวางไข่ไข่เหลืองๆเป็นช่อมๆเลยอะ
อืม อ่าทีนี้ก็จะมีเป็นหนอน
ใช่
แต่ปีนี้นะ
มาแล้วจ้ะเนี่ยมาแล้วจ้ะเห็นไหม โอ้โหใส่ปุ๋ยอะไรคะเนี่ย
ปุ๋ยก็มีปุ๋ยจากที่ทำเองจากเอ่อ เศษอาหารจากครัวนะ บุคาชีเราหมัก
จ้า
หมักใส่ อี เอ็ม
อี เอ็ม นี่พี่ซื้อมาจากไหนคะนุ่นเอ่อใช้ของไอ้น้ำตาลน้ำตาลดำ เอามาลงใส่พวกสารอาหารเศษอาหารของนุ่นแล้วก็ เอ่อเอาน้ำผสม
อืม อีเอ็ม เราสั่งได้ไม่งั้นเราก็สามารถที่จะจะเลี้ยงได้เองทำได้เองแต่มันใช้เวลาอาจจะอย่างถ้าเราอยู่ประเทศสวีเดนเนี่ยก็ใช้เวลาอย่างน้อยสามเดือนน่ะถึงจะเป็นหัวเชื้อได้ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนู่น
คือเราก็หมักใช้น้ำตาลกากเอ่อน้ำตาลสีน้ำตาลอ่ะนะ
จ้ะ
จ้ะโอ้ยนั่นแหละแล้วเราก็หมัก อาจจะเป็นเศษหญ้าเศษ วัชพืช
ที่เราตัดตัดมาเศษอาหารกินเหลือ
ใช่ตอนเอ่อ ที่ทำเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยพี่ตัดยอด ที่มันกำลังผลิมาใหม่ๆอ่ะ
จ้ะ
นั่นแหละแล้วพี่ก็มาหั่นหั่นแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่น้ำหมัก หลังจากสามเดือนมันจะขึ้นป้าสีขาวเป็นจุลินทรีย์เราเห็นเลยว่ามันเริ่มเป็นแล้ว
อืม
เนี่ยยังใช้ไม่หมดเลยสองปีละ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวจะไปลองไปทำตามนะคะเพื่อนๆได้สูตรด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ เขาจะช่วย ค่ะ
นี่จะเห็นแล้วจ้ะนี่อ่าพอเสร็จแล้วเขาจะมาวางเป็น นี่จะเห็นอะไรเหลืองๆไหม
อืม
เป็นตุ่มเลยค่ะกี่ตุ่มนะเด็ดออกเลยได้ไหม นู่นค่ะใบนู้นอีกใบหนึ่ง
ไม่ใช่
ใช่ค่ะเห็นไหม
อืมนั่นแหละ โอ้ก็อย่างนี้แหละ
ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติ เราไม่ได้ฉีดได้พ่นอะไรมันก็
เอ่อ
สูตรเยอะแยะแต่ก็ไม่ได้ทำ
ปลูกงามมากค่ะงามมากเลย
ปีที่แล้วอะงามแต่ปีนี้อืมไม่ค่อยนะ
ก็ก็ถือว่าโอเคนะคะอันนี้เหรอคะที่จะกระเทียมออก
ใช่จริงๆจะกู้ตั้งได้ตั้งแต่ครึ่งเดือน
<laughs> พี่เขารอเราพี่เขาเขารอค่ะมาถ่ายทำให้พวกเราแบบว่าได้ได้ชมกันนะคะว่า สวนไทยในต่างแดนก็ไม่แพ้กันค่ะขอแค่ว่าเราจะทำไหมเรามีเวลาไหมและที่สำคัญเวลาทุกคนมีเท่ากันค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงทำงานเหมือนกันค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พี่เขายังแบ่งเวลามาทำสวนได้สวยแล้วก็ได้ออกมาดีขนาดนี้นะคะและแถมยังเป็น <laughs> หัวหน้าสมาคมเอ่อไทยเฟรนนิ่งด้วยนะคะก็คือว่าเกี่ยวกับงานไทยงานวัด อะไรพวกนี้นะคะ นี่จ้ะอันนู้นอะไรคะต้นหอมอีกแล้ว
ต้นหอมลง
แต่ใหญ่มาก
ค่ะอันนี้หอมที่ว่าต้นมันจะหวานหวานนะ
โอ้ นี่แหละที่นุ่นอยากได้อยากได้ที่บ้านนะปลูก
มีเมล็ดพันธุ์อยู่เดี๋ยวพี่แบ่งให้
เอ่อปลูกกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ไม่ใหญ่ขนาดเนี้ย นุ่นลองแบบว่าตัดแต่ใบไปกินแล้วก็ลองให้เขาเออ สักสองสามปีอะไรอย่างเงี้ยลองให้เขาใหญ่อย่างนี้เขาก็ไม่ได้ใหญ่นะแต่เขาก็อวบนิดนึง
อ่ะพี่ จ้ะปีที่แล้วนี่พี่ลองตอนแรกพี่เพาะจากเมล็ดใช่ไหมแล้วพี่ก็ปลูกตรงนู้น
จ้ะ
พี่ก็เลยย้ายย้ายต้นมันอะกอมันมาปลูกตรงนี้ปีที่แล้วแล้วก็หิมะก็มากลบ
อืม
พอปีใหม่มามันก็ฟื้นขึ้นมาดูสิ
ใช่
อืม
คือปลูกปลูกแล้วตัดกินอย่างเดียว
เรียนเรียนรู้ เรียนรู้ <laughs> ก็เลยรู้อ๋อแล้วมันมีหัวด้วยดูสิ
อืม
จริงๆมันเป็นหอมที่เขากินต้มต้นมันนะนะ
จ้ะเขาตัดแต่ต้นมันใช่ไหมคะแล้วก็เอาหัวทิ้งไว้ปีหน้าแล้วเขาก็
หอมต้น
กินได้ใหม่อีกนะ
อันนี้พี่ลองจริงๆมันเป็นหอมต้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
นะ อันนี้เขาเรียกเลิกต้นกระเทียมนะ
จ้ะ
ตอนนี้
ต้นกระเทียมนะจ๊ะใหญ่มาก
อืม
นะคะอันนั้นก็มีดอกไม้แซมอาหารหูอาหารตาแล้วก็ที่สำคัญดูค่ะ ลำธารน้ำนะจ๊ะ โอ้ลมลื่นมากเลยอ่ะ อันนั้นมุม อันนี้บวบนะคะบวบ อันนี้น่าจะรุ่นสองรุ่นสามมั้งคะเนี่ย
อ่ามันสายจริงๆ <laughs> มันจะได้ไม่ได้ลงดินนานไง รอนานเกิน
อ๋อ แล้วก็มีอู้
แตงกวา
แตงหรืออะไรคะเนี่ย
ค่ะแตงกวา
โอ้ใหญ่มาก
รอน้องนุ่นจนมันอวบ
<laughs> อวบเหมือนคนมาถ่ายเลยค่ะอวบเหมือนคนมาถ่ายรอจนอวบพี่ก็บอกโอ้
ก็เลยว่า
นี่
เดี๋ยวจะจะได้เก็บไปตำส้ม งานวัดละ
อ๋อ
เผื่อใครเขาอยากกินตำแตง
มีอยู่แล้วค่ะมีอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวพี่ยืนอยู่นี่นะ
ลูกโต
มีอยู่แล้ว โอ้โหดูค่ะ เวลามีเท่ากันนะคะเพื่อนๆทุกคน แถมพี่เขามีหลายงานมากเลยแต่ก็ยังมาแบ่งเวลามาทำสวนนี่ค่ะ ใครอยากลองชิมนะคะงานไทยวันที่สิบสามนี้นะคะ ที่โบเล่งแมนสตาร์นะจ๊ะแวะเวียนมากันได้จ้ะพี่เขาจะเก็บไปตำแตง ให้พวกเรากินอยู่นะ รายได้ส่วน ที่เหลือนะเหลือจากค่าใช้จ่ายพี่เขาก็เอาสมทบทุนเข้าวัดนะจ๊ะ ไปอุดหนุนกันได้จ้า โอ้
ๆนี่แตงกวาที่ว่าที่ปลูกในบ้าน อันนี้
อันนี้เอาออกมาใช่ไหมนี่
ปลูกข้างนอก
นี่จ้าโอ้โห นี่ค่ะแค่นี้ก็มีอยู่มีกินเหลือกินอีกนะคะเพื่อนๆเหลือกิน
อืม
ได้ชมได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีความสุข <laughs> ได้ทำสวน
ใช่ ได้เข้าสวนแค่นี้ก็ความสุขได้ออกกำลังกายอีกนะ นี่ค่ะ
อืม
ยอมใจมากขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟักทองกันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่านุ่นก็ว่าจะจองฟักทองด้วยสายตาอยู่นะเนี่ย
ค่ะ ฟักทองปีนี้ไม่ค่อยได้ ปลูกน้อยเพราะว่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์
<laughs> อ๋อ
ค่ะ เลย ปลูกแค่สิบแปดต้นแล้วหนูมากัดรากไปสักหกต้น
โอ้
ตอนที่ลูกอ่อนๆเสียดายมาก
โอ้ เดี๋ยวเรามาชมฟักทองกันหน่อยนะคะ ใครที่จองไว้นี่ก็สงสัยต้องลุ้นกันหน่อยนะ <laughs> ว่าจะได้อะไรทุกปีทุกปีนี่มีให้เห็นไม่ต่ำกว่าสามสิบลูกนะคะ ไม่ต่ำกว่าสามสิบลูกจริงๆ
ปีที่แล้วได้ร้อยกว่าลูก
โอ้โห
แค่เนินนี้นะ
แค่เนินนี้ใช่ไหมคะ ดูค่ะ
ค่ะ
เนินใหญ่ไหม ไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ ร้อยกว่าลูก
แต่ว่าปีที่แล้วน่าจะปลูกสักสามสิบต้นได้มั้ง
อ๋อ
แต่ปีนี้ ปีนี้แค่สิบแปดต้นแล้วก็หนูเอาไปกินแค่หกต้นก็เท่าที่เหลือนี่แหละ
นี่นะจ๊ะ ปีนี้ก็น่าจะได้อยู่ดอกสักสามสิบลูกเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วนะคะ
ไม่ถึง
นี่จ้า เป็นลูกแล้วนะ ดูผิวก็รู้นะคะว่ามันไหม
อืม
ดูผิวก็รู้ค่ะ ผิวแบบนี้มันมากนะคะ อืม ฟักทองผิวแบบนี้มันมากจ้ะ จองกันด้วยสายตากันก่อนนะจ๊ะ แล้วข้าวโพด เป็นฝักให้กินแล้วนะคะ เป็นดอกให้กินแล้ว นะคะอันนี้ได้กินแน่นอนจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ
ถ้าอากาศร้อนต่อ
ก็อาทิตย์นี้เห็นเขาบอกว่าจะร้อนทั้งอาทิตย์นะคะพี่ ก็หวังว่าเขาจะ เขาจะร้อน ตลอดนะ แต่กลางคืนก็มีบ้างที่อากาศหนาว นี่ นี่ก็ มีอีกลูกนะจ๊ะ เฝ้าทุกวันนะ อุ๊ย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 ตกใจเจ้าที่
อืมอืม อืมเหรอ
จ้ะ
กลัวเหมือนกันอ่ะ
ถอยก่อน สีดำๆนะจ๊ะ เจ้าที่ เจ้าที่
อืม
ถึงใส่รองเท้านี้มา
เออกลัวเหมือนกัน
อู้นู่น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  หลายลูกอยู่นะ นี่จ้ะ ถ้าหนู
ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นกองไม้แล้วเราเอาดินมามาทับข้างบน
อ๋อนู่นจ้ะเพื่อนๆ นู่นจ้า นู่น เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม นี่ นี่
สี่ลูกตรงนั้น
สี่ลูก ใครจะจองนะจ๊ะ รีบจองนะ ทัก ทักหลังเฟซได้นะจ๊ะ นี่ ดูผิวก็รู้นะคะว่ามันไหม นี่จ้า โอ้หลายลูกนะจ๊ะ
อันนี้ลูกนี้ลูกแก่ ลูกแก่
อืมเนินนี้เนินเดียวก็ สุดยอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขอแค่ว่าลงมือทำอันยังไงยังไงก็ได้เห็นผลในสิ่งที่เราทำไม่มากก็น้อยไม่เป็นลูกแต่ก็อย่างน้อยก็เป็นดอกนะจ๊ะ ปีนี้ได้ดอกปีหน้าก็ต้องได้ลูกค่ะ นี่จ้ะ สวยงามมากมีทั้งอาหารหูอาหารตาอาหารปากและที่สำคัญเดินถือแก้วกาแฟจิบกาแฟเดิน เดินเหมือนชมสวนไปด้วยในตัวนะคะชมสวนที่ไม่ใช่มีแค่ผักแต่มีดอกไม้หลากสี ให้ดูเพลินหูเพลินตาไปได้ด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่คมขำมากนะคะที่เปิดสวนสวยๆแล้วก็ขอขอบคุณมากค่ะที่ว่าได้มีโอกาสมาชมสวนสวยๆแบบนี้แล้วก็ได้ความรู้ไปอีกหลากหลายเกี่ยวกับการทำปุ๋ย อี เอ็ม ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ